ใหม่อ่ะม
ยัง
มีอะไรลูก
ี backdrop มาเอง
อ่ายังไงอ่ะยังเอา
อ๋อ
พี่
นี่ไงอ่า
หนูมี backdrop มาเอง
ก็กลางไปเลย
ปิดไปหมดเลยงานชื่ออะไร
เห็น
พอไป close up
ก็เห็นอยู่ว่า
อ่าน้องใหม่ค่ะ โดน fake news เหมือนกันเรา
ใช่ค่ะ
fake news หนักมาก
หนักมาก
ใช่ค่ะ
ผ่านมันมาได้ยังไงลูก
แต่ว่า อยากจะบอกว่าในรอยยิ้มที่เราหัวเราะกับบางอย่างรอยยิ้มที่เรารู้สึกว่าโอเคอะไรเงี้ยแต่ลึกๆแล้วเรารู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรค่ะที่มันจะเกิดขึ้นอย่าง fake news ที่ใหม่เกิดขึ้นเนี่ยคือมัน ตามปกติที่เป็นการเอาเจตนาของตัวเองมายัดเยียดให้คิดว่าใหม่เป็นคนที่มีเจตนาร้ายกาจแบบนั้นซึ่งที่จริงแล้วใหม่ไม่ได้มีเจตนาถ้าเข้าไปดูจริงๆรูปแบบนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากนิตยสารคือ Vogue Thailand
อ่า
นะคะเขาทำ artwork แล้วก็ artwork เนี่ยชื่อประเทศอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
อืม
ทุกประเทศเลย แต่ว่าโดยที่พอ อ่ะใหม่เองนั่นแหละที่ใหม่ก็ไปแชร์แล้วเขาก็คิดว่าพอใหม่ไปแชร์แปลว่าใหม่มีเจตนาแบบนั้นซึ่งที่จริงแล้วมันเป็นรูปที่สวยงาม
อืม
ใหม่ทำนั่นคืองานของใหม่แล้วใหม่รักงานของใหม่มากไม่ว่ามันจะเป็นงานที่ไหนแล้วใหม่ไปที่ไหนใหม่รักงานของใหม่มากค่ะ
อืม
ใหม่ก็เลยแชร์เหตุผลใหม่มีแค่นั้นใหม่รู้สึกว่ามันเป็นชิ้นงานของใหม่
อืม
เสร็จปุ๊บ มันก็กลายเป็นว่ารู้สึกว่าจะเป็น influ หรือว่าเป็นต่างชาติใช่ค่ะเอาไปตีแผ่กันว่าหนูเป็นอย่างนี้ที่หนูเพราะว่าใหม่มีความคิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใหม่ก็เลย อยากจะบอกว่า อย่าเอาเจตนาตัวเองค่ะไปยัดเยียดให้คนอื่น เพราะว่าใหม่ไม่ได้มีเจตนาที่จะเหยียดใครทั้งสิ้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นการเหยียดมนุษย์ด้วยกันเองอย่างน้อยเราคือมนุษย์ด้วยกันค่ะแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายอันนั้นเนี่ยอย่ามาโยงกันอย่ามาโยงกันให้มันเป็นประเด็นซึ่งใหม่เองใหม่ก็ ถามว่าณตอนนี้ดีขึ้นไหมดีขึ้นมากๆแล้วนะคะพอเขาก็ซอฟลงพอใหม่ก็ได้อธิบาย
จ้า
ในพื้นที่ของใหม่ ค่ะแล้วก็คนไทยแฟนคลับคนไทยก็ไม่ยอมเหมือนทุกคนก็ไม่ยอมให้ใหม่โดนด่าแบบโดนด่าฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยที่ต้องมานั่งเห็นคำหยาบต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะประมาณนั้นแต่ก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจ
เจอแทบทุกครั้งเวลามีปัญหาอะไร
น่าจะเป็นตัวแทนประเทศ
จิตใจเราเข้มแข็งยังไงบ้างผ่านมันไป
คือ อย่างใหม่เองใหม่รู้สึกว่าน่าจะเป็นใหม่ก็จะบอกตัวเองว่าสงสัยเราดังเว้ยใหม่ ดังเขาเลยคิดถึงเว้ย
เออ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่จริงไม่ชอบเลยค่ะเพราะว่ามันกระทบกับงานมันกระทบกับจิตใจมันกระทบกับคนรอบข้างคนข้างๆเราก็เป็นห่วง
อ่า
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแบบว่าเราต้องมีบอดี้การ์ดมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แต่ว่าใหม่โอเคแล้วค่ะ
โอเคใช่ไหม
ใหม่ก็
พร้อมพร้อม
พร้อมไฟ
พร้อมเลยใช่ค่ะใหม่ก็เต็มที่
ต่อสู้เนาะ อ่าแต่เรียกว่า
มันเป็นนิยามเนาะเกิดแต่กับไม่
เกิดแต่กับใหม่
เกิดแต่กับไม่
Yes born but with me เกิดแต่กับ
กับ
ใหม่
ใหม่
ไม่
เออ
หรือแบบ birthday but with me อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งใหม่ก็รู้สึกแต่ตอนนั้นใหม่รู้สึกว่ามันเกิดแต่กับใหม่จริงๆนะ
เออ เออ
มันแบบ
มันอะไรกันเนี่ย
เออ
ว่ามันเป็นเหตุการณ์
เรื่องดีก็เกิด
เรื่องไม่
แต่เรื่องไม่ดีไม่เกิดได้ไหม
เออ
เออ
มันก็ยังเกิดอะไรก็แบบโอเคค่ะไม่เป็นไรใหม่เป็นทูต
ทุก
ใหม่เป็นทูตด้วยให้กับประเทศได้ค่ะว่าแบบว่าคิดถึงประเทศไทยก็คิดถึงหน้าเราได้ค่ะ
โอเค
เพราะว่าไม่ใช่ว่าเขาก็เหมือนแบบเอาโทรศัพท์มาทาบมือถือตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แต่ตอนไปที่นู่นมันก็เป็นปกติไม่มีอะไรถูกต้องไหมลูก
อ๋อใช่ตอนที่ยังไม่มีการขัด
เหตุการณ์ใด
เหตุการณ์ใด
แย้งอะไรต่างๆค่ะหมายถึงเชิญไปร่วมงานที่นั่นปกติมากคนที่นั่นดู
ละคร
ละครแล้วก็รักดาราไทยมากๆอะค่ะ
ละคร อ่า
ซึ่งใหม่เองก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกภูมิใจมากๆในแฟนคลับของใหม่ที่อยู่ที่นั่นด้วยเพราะว่าชาวกัมพูชาก็อยู่ที่ไทยค่อนข้างเยอะแล้วก็น่ารักกับใหม่เสมอ ค่ะแต่พอมีเรื่องนี้มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต่างคนก็ต่างจะต้องรักประเทศของตัวเองค่ะ
แต่เรียกว่า
อ่ะแล้วแฟนคลับที่เขาชื่นชอบเราจริงๆเขายังรู้สึกยังไงกับเราตอนนี้เขามีความรู้สึกยังไงกับเรา
ถ้าเป็นคนประเทศไหน
ๆคนที่
กัมพูชาที่เขาเป็นแฟนคลับเราอะ
ใหม่ยังไม่ได้มีการสื่อสารแต่ดูจากคอมเมนต์แล้วก็น่าจะชัดเจน ค่ะแต่ว่าใหม่ยังไม่ได้สื่อสาร
เออ
อะไรแบบว่าถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าของใหม่เองใหม่ก็มี inter fan หลายประเทศค่ะ
อ่า
ซึ่งเขาก็ support ใหม่เขาก็เข้าใจใหม่ใช่
แสดงว่าแฟนคลับกัมพูชาก็อาจจะมีบางส่วนที่
อาจจะมีบางส่วนแต่ใหม่เข้าใจได้จริงๆค่ะแล้วใหม่ก็เชื่อว่าเวลาก็อาจจะทำอะไรให้มันดีขึ้นได้ค่ะ
อ่า อืม อืม
เพราะว่าพอมันเกิดการนี้เสร็จพออีกประมาณ3-4 วันแฟนคลับเวียดนามเขาก็แบบโอบอุ้มเราหอบรู้สึกยังไง้
โอ ชินเจ้าเวียดนาม
ๆเออ
อืม
รักมากคือใหม่อย่างใหม่ก็จะมีใหม่ก็ได้เดินทางไปที่
เรื่อง
เวียดนามค่ะใช่ก็แฟนคลับเวียดนามน่ารัก
เวียดนาม
ใหม่ไป2 วันใหม่กินเฝอไป5ถ้วย
เออ
ใหม่ชอบอาหารมากๆแล้วใหม่ก็ดีใจที่ได้ไปร่วมงานค่ะแล้วก็ได้เจอแฟนคลับหลากหลายประเทศอะค่ะใช่ก็ คือไม่น่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นเลยค่ะไม่งั้นก็จะไม่เกิดความแตกแยก
อาจจะ แต่พอมันมีเรื่องราวแบบนี้เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วย support พี่น้องชาวไทย
ครับ
ใช่ค่ะใช่
อ่าอ่า
ตามศูนย์อพยพต่าง
ใหม่เห็นคุณหมอตอกแตกค่ะหมอตอกแตกเขาลงพื้นที่ไปช่วยที่บ้านจริงๆที่ศูนย์อพยพจริงๆค่ะ
อ่า
ใหม่ก็เลยโอนเงินไปค่ะ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นก็มีป้ายเป็นรูปใหม่ใหม่ก็เลยลง <laughs> ใหม่ก็เลยลงแบบแม่บอกการที่เขาเห็นดาราที่เขาชื่นชอบให้อะมันเป็นเหมือนกำลังใจนะลูกอะไรอย่างเงี้ยใหม่ก็เลยบอกว่าได้แม่งั้นถ้าทำอย่างนั้นเราคือตอนแรกใหม่ก็ว่าจะโอนไปเฉยๆซึ่งก็ไม่ได้
ใช่ มันเป็นขวัญกำลังใจ
ไม่รู้ว่าจะมีรูป
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าจะมีป้ายมีอะไรคือใหม่แค่อยากโอนไปให้เพราะใหม่รู้ว่าหมอตอกแตกอ่ะเขาเข้าห้างแมคโครอย่างเงี้ยเขาไปซื้อ
จะมีป้ายขนาดนั้น
เออ
ของที่ใช้จริงๆอะค่ะผ้าอนามัยต่างๆคือเขาไปให้จริงๆเพราะคนที่นั่นน่ะไม่มีอย่างเช่นอาหารที่ขา
อืม
ขาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาเอาเงินแล้วเขาก็เขียนซอเป็นใหม่ดาวิกาไปให้แล้วเขาก็ดีใจ
อืม
มันก็เลยแบบ ดีใจมากๆค่ะแล้วก็ช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
แล้วน้องใหม่ช่วยเยอะมากหลายศูนย์
อืม
จากสิ่งที่น้องใหม่
ก็หมอตอกแตกไปโอ้โหไปทุกศูนย์เลย
<laughs>
เราเลยได้รับบุญครั้งนี้ด้วยแล้วเราก็ได้ช่วยเหลือด้วยค่ะเพราะว่าเขายังไม่ได้กลับบ้านการที่เขาไม่ได้กลับบ้านดังนั้นอ่ะผู้หญิงประจำเดือนต้องมาของกินต้องมีน้ำสะอาดต้องมี
ใช่
ค่ะแล้วก็บางศูนย์ คือเขาก็มีแหละแต่ถ้ามีเพิ่มก็ดีอะค่ะใช่เขาก็จะได้อยู่กันอย่างสบายเพราะเขาได้รับผลกระทบเพราะว่าบ้านเขาก็ไม่ปลอดภัยเราไม่รู้ว่าบ้านกลับไปจะเจอบ้าน
ก็ดี
อ่า
ที่ยังเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ต้องเป็นกำลังใจให้จริงๆขอให้เหตุการณ์ผ่านไปได้ด้วย ขอให้เข้มแข็งดีกว่า
เออ
เพราะว่าตอนนี้มันไม่ดีอะแต่ว่าขอให้เข้มแข็งจริงๆแล้วก็ผ่านไปด้วยกันค่ะคนไทยช่วยเหลือกันแน่นอน
โอเคค่ะ
นี่นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องใหม่ค่ะ
ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็อุ้ยพี่ตัดกล้องไปอะยัง
ยัง
ยัง
อ๋อยังเหรอโอเคแล้วที่จะถามเรื่องหนังใช่ไหมคะ
พี่ต่อ เออ
ก็เดี๋ยวหนังที่ไปชนะที่คานส์ค่ะอายุทูโพสที่ใหม่เล่นเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะคะ
อาจจะ ผีต้องใช้
ใช่อุ้ยใหม่เหมือนเครื่องดูดฝุ่นด้วยนะ
โอ้โห
เหมือนไหมข้างหลังเหมือนเครื่องดูดฝุ่นด้วย
เออ
เนี่ยที่ใหม่ไปเล่นเรื่องเครื่องดูดฝุ่นนะคะก็จะมาฉายที่ไทยแล้วนะคะก็จะฉายทุกโรงภาพยนตร์วันที่28เดือนนี้ค่ะแล้วก็มีรอบกาล่าอาจจะได้เจอพี่ๆทุกคนแล้วก็เจอแฟนคลับวันที่26นะคะก็ ไม่อยากให้คาดหวังมากจนเกินไปแต่อยากให้เข้าไปดูด้วย ปล่อยจอยแล้วเข้าไปปล่อยใจปล่อยใจปล่อยจอยแบบว่า
เปิดใจ เออ
ดูหนังที่ เป็นหนัง independent film อะค่ะอาจจะไม่ได้เป็นหนังที่ mass มากแต่อยากให้ทุกคนเข้าไปดูกัน ว่าจ๋า จ๋า
ป่ะ
อ๋อตก
เขาเมาส์กันเรื่องอื่นใหม่ว่าไปเลยลูก
อ๋อ หมายถึงว่ามันเป็นหนังที่ ทุกคนคือการเป็นคนไทยและหนังได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบประกาศว่าไทยมูวี่แบบแล้วก็อยากให้คนไทยไปเชียร์กันนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะมา